งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คึกคัก ผู้ปกครองส่งลูกหลานร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอน อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย โดยนายกัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้จัดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อจัดหารายได้สำหรับช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม รวมถึงผู้ประสบภัยต่างๆ ภายในงานบริเวณเวทีกลางที่ดูแลโดยนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้ดูแลการแสดงบนเวที โดยผู้ปกครองได้นำบุตรหลานเข้าร่วมแสดงความสามารถบนเวที เรียกเสียงชื่นชมจากผู้ปกครอง พร้อมสนับสนุนดอกไม้ มอบให้กับบุตรหลานของตนเอง ทำให้การแสดงหลายชุด ดอกไม้ไม่พอจำหน่ายให้กับผู้ปกครอง สำหรับกิจกรรมบนเวทีกลาง ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทฟ้าทวีพรจำกัด ตลาดประชารัฐ คุณธีระอาจเจริญ บริษัทบังคอนสตรัคชั่นจำกัด ร้อยตำรวจตรีดอกเตอร์พงศักดิ์บุญมา คุณพัชรีเพชรชนะ ปั๊มเชลสาเกต สทรื่น คุณวิไลหนูคง หมู่บ้านปานวิมาน คุณชุธิดาเหล่าพล คุณพิสิทธิ์ อาณาสิริ สุราษฎร์บ้านสวย จารีเนอร์สรี คุณสุดาลักษณ์ชัยลิขิต บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด คุณอุไรวรรณนิโคสัน คุณดารักษ์ บากำนันละไม คุณสรพงษ์ลิ้มสุวรรณ บ่อผุดรีสอร์ท ห้างส่วนจำกัดพงพรการปิโตรเลียม บริษัท พี พี แปดสิบแปด ก่อสร้างจำกัด กรรมการชุมชนหมู่สาม ตำบลอ่างทอง คุณอันทิยา สุธาระ แกรนซีดิสคัฟเวอรี่ และคุณณภพรนพสุวรรณ บริษัท บีสมาร์ทซิส จำกัด สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน